ก็เป็นว่าวันนี้มาคุยเรื่องกำรมานเบื้องต้นก่อนที่จะภาวนาหรือว่ารูล้ลมหายใจเข้าออกเพืการรู้ลมหายใจเข้าออกจะว่าแต่เริ่มต้นไปได้ก่อนภาวนาต่างๆขอทำตามนี้ให้พิจารณาก่อนคิดถึงความจริงของการเกิดที่เอกายเกิดบนเต็มด้วยความทุกข์โลกนี้เป็นอนิจจังคือหนึ่งไม่เที่ยงําว่าไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่มีการทรงตัวท่านแรกขกองนี่คืิมาได้เป็นของใหม่ต่อไปเพื่อกาไปทีแต่น้อยแต่น้อยในที่สุดก็พังในเมื่อโลกไม่เที่ยงเราคิดว่าเที่ยงสิ่งที่เราคิดว่าเที่ยงมันไม่เที่ยงความทุกข์ก็เกิดเพราะต้องการให้มันเที่ยงในที่สุดเราก็ไม่ก็ต่างคนต่างพังแล้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีความดีเพราะมีแต่ความทุกข์ ความหิวเป็นทุกข์ความกระหายเป็นทุกข์ความเปรียไรไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความพัพลาจากของรักของชักใจเป็นทุกข์ไม่เมื่อความทุกข์มันมีอย่างนี้เราก็ไม่น่าจะมาเกิดอีกการที่เราจะไม่มาเกิดได้เพราะอะไรเพราะอาศัยหนึ่งทานสองศีลสามภาวนาเันินอัดแรกบุญที่ส่งผลเราให้ไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เราหวังนิพพานก็หน,นึ่งทานทานการให้เป็นการตัดโลภะความโลภสองศีลตัดโทสะความโกรธสามภาวนาตัดหมหะความหลงแล้วก็จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะว่าถ้าเราตายเท่านี้เราขอไปนิพพานเอาแค่นี้ก่อนนะใหม่ๆนะหลังจากนั้นไปขอบรรดา,าญ,ญาติโยมพุทธบริษัทต,ตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้แต่ว่าการรู้ลงใ,ใจเข้าออกนี่ก็ดีทางำเพนาก็ตามแะ่ไม่ทรงตัวนานนักจากว่าเดี๋ยววจริตจะเลื่อนไปไปคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกอย่างนี้ถือว่าเป็นของธรรมดาองนักฝึกใหม่ใหม่เท่าเก่าก็หมนกันนะ เนื่ยเมื่อรู้ตัวว่าติด,ตดเลื่อนไปมีลมพุ่งสั้นเข้ามาเข้างามรู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใหม่ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจออกรู้อยู่เอาเรือยาวรู้อยู่สั้นรือออกสั้นเรื่อยออกยาวรู้อยู่เพื่อวงความว่าถึงแม้่าจะมีเวลาเล็กน้อยก็ให้พอใจกับกิดทรงตัวที่นี้การจรงบฐานอย่าใช้เวลาให้นานเกินไป ข้สอสำคัญก็มีว่าอันดับแรกถ้าเป็นคณิตาสสมาธิก็ดีสมาธิเล็กน้อยอยทรงตัวไม่เด่นนานถ้าใครเขาคุยไว้เวลานานดีก็จะเชื่อเขาให้ถืออารมณ์จิตทรงตัวเป็นของดีเราทําเวลาห้านาทีถ้ามาทรงตัวได้หนึ่งนาทีก็ควรจะพอใจว่าขณะใด,ดที่จิตมีสมาธิเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ขณะที่รู้ลมใ,ใจเขาออกก็ดีผู้คำภาวนาก็ดีขณะนั้นจิตไม่คิดเรือ่องอื่นถือว่าเป็นจิตว่างจากกิเลสทีนี้คำภาวนาคุณจะว่ายอย่างไงคำภาวนาได้ไม่จํากัดในการฝึกเบื้องต้นแต่โดยมากพระโบราณอาจารย์หลายว่าจะแนะนําให้ภาวนาอพุทธโธเพราพุทธโธได้เป็นชื่อพระพุทธเจ้ารี่ว่าพุทธานุสติมีความสงคัญมาก ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทเพราะว่าถ้าใครเคยฝึกมาแล้วคล่องแบบไหนพาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้รือต้องการกจิตเป็นสมาธิต่อมาสมาธิสูงขึ้นเราเรียกว่าอุปจารสมาธิตอนนี้มีปีติเป็นพื้นฐานปีติคือความอิ่มใจตอนนี้ต้องระวังในช่วงนี้ต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่อยากเลิก ทำแล้วก็มีรมชุ่มชื่นมีรมสว่างมีจิตเป็นสุขถ้าไม่อยากเลิกจะถ,ถึงเวลาควรพักไม่พักทำเรื่อยไปไม่ช้าก็ไปโรคซึมเศร้าคือเราบอกว่าเจริญกรรมฐานน่าเป็นบ้าบ้าาตรงนี้นะไม่ใช่กรรมฐานทําให้เราบ้าเราอยากบ้าเอง้การเจริญกรรมฐานต้องถือเอาจิตสะอาดและจิตสบายเป็นสำคัญถ้าถึงเวลาควรพักเวลาไหนต้องพักตามนั้นอย่าฝืน ถ้าถึงเวลานอนก็ภาวนาให้หลับไปอันนี้ดีกว่าอย่างนี้เป็นกรรมฐานเบื้องต้นถือว่าอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานต่อมาถ้าจิตเข้าถึงฌานจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งจะมีอารมณ์ใอย่างขื้นหนึ่งวิตกนึกว่าเราจะภาวนานึกว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกสองวิจารณรู้ว่าภาวนา ห้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวรสั้นสามปีติความอิ่งใจสี่สุขมีความสุขสัรทันสายยางมากแล้วก็ห้าอุเบกขาวางเฉยจีตไม่ฟุ่งส่านเอาวิ้ก็แล้วกักนถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานเครื่องสังเกตมีว่าหูหัวเรายังดีอยู่ได้ยินเสียงทุกอย่าง เขาคุยกันเราได้ยินเขาล่องนำทำเพลงเราได้ยินเขาได้กันเราได้ยินเราะว่าเราไม่ํำคัญในเสียงสามารถภาวนาพิจารณาไปได้ตามอัตยาสายัยอย่างนี้เป็นปฐมวิชาเรื่องต้นเอาแค่นี้พอแล้วต่อไปันดับที่สองการฝึกมโนยิทธิเป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาร่วมกันจะถือว่าเป็นวิชาสามอย่างเดียวก็ไม่ได้ เออยาสามได้เฉพาะการเห็นเท่านั้นนรกอยู่ที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็นเปรตอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็นเทวดาพระนางฟ้าพอยู่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็นพระนิพพานอยู่ที่ไหนเราเห็นแต่เราไปไม่ได้มีชาสามถ้าปัญญาเห็นได้ด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยดังการฝึกมโนยิธิเราต้องเห็นต้องไปได้จึงเป็นปัญญา ถ้าญาตโยมที่ปฏิบัติได้บรรลุทิฏฐิก็ถือว่าได้เกิดอะไรมากก็รู้จริงเห็นจริงหมดความสงสัยถ้าก็ยงอย่าประมาทตัวเองยองอยาคิดว่าดีแล้วก็ถ้าหากได้แค่เพียงฌานโลกีมันยังไม่พ้นนรกยังมีโอกาสบาปอยู่มากยังมีโอกาสจะลนนรกอยู่มากไม่ต้องทําตัวจน,นถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้าถ้าเรายกพระพุทธรูปขึ้นเราก็ไปไหว ถ้าอริยเจ้าเบื้องต้นคือปะโสดาบันมีอะไรไม่มากหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายทุกคนต้องตายแน่ใครที่นั่งนี่ใครจะตายก่อนกันทุกคนที่นั่งนี่ต้องตายหมดที่จะตายท่าตายเร็วด้วยไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ ในเมื่อเราคิดถึงความตายก็ต้องตั้งความดีเไว้คือเราไม่ต้องการลงอบายภูมนั่นก็จะได้กระสองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์แล้วสามอย่างนี้ทรงตัวเที่ยเข้าถึงไปสนาคมแล้วก็ประการที่สามทรงศินห้าให้บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นี่ต้องบริสุทธิ์ทั้งวันนะทุกวัน,นึ่งนะ ถ้าจิตใจรักผลิพภัณฑ์เป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าปรโสดาบันขันยาบใช้ได้แล้วถ้าทรงความเป็นปรโสดาบันได้บาปเก่าๆที่เราทำไปแล้วไม่สามารถจะให้ผลได้ก็หมายความว่าคือแม่เราจะตายลงไปเราเคยฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เคยประพฤติในกามเคยพูด,ดม,ดมดสาไหวเคยดื่มสรุรไมาไรทั้งหมดที่เป็นบาป แต่เมื่อเราเข้าถึงพระโสดาบันลัวบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้โทษเราได้เอาลงอ,อปอยายภูิไม่ได้วันนี้คนทุกคนที่นั่งเนี่ยทุกคนหวังว่าจะไปนิพพานชาตินี้ได้ไหมใครที่ว่าไปได้ยกมือที่ถ้าหวังว่าไปนิพพานได้และจิตใจก็ตั้งไว้ในความดีเอ้นไปได้แน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนได้มโน,นยิทธิได้มีกำไรมากถาหวังนิพพานจริงๆตอนจะหลับ พุ่งใจไปนิพพานก่อนเพื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกพุ่งใจไปนิพพานก่อนแค่นี้เองมคออ่าแล้ถ้าคิดว่าจะไปนิพพานไม่ได้เราก็จะย่องย่องไปย่องย่องไปาสนาสิทธิอนดีไหมครนนี้ไม่ใช้ตาขายทีนะใช้ผ้าใบรองรับเลยเมื่อเร็วเร็วนี้หลังจากหล่ออุปสมเสร็จแล้วก็ล้างท้องล้างทองเมือการผิดปกติ พอล้างเท้ามาแล้วพระเานอยู่ด้วยแล้ท่านก็ไปหมดแตนปกติล้างเท้าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อวันนั้นมันเกิดเป็นพิเศษเปิดเครื่องแอร์สามตัวไม่เย็นเปิดพัดลมสามตัวก็มาเย็นมันปวดท้องมากนับประเดี๋ยวก็เดินเข้าส้วมไอเดินก็จะเดินไม่ไหวตอนเวลาสองทุ่มพอนุดอายาขึ้นไปให้ตามเวลาที่หมอสั่งเธอเห็นเข้าก็ถามว่าพระไม่อยู่แล้วบอกพระถ้าไปแล้วเพราะว่าการธรรมดานะ่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าอะไรไม่ห่วงอ้าตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเธอจะบอกจะอยู่เป็นเพื่อนบอกจะอยู่เลยเป็นผู้หญิงอะไรข้างล่างถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมากก็จะโทรศัพท์ลงไปพอเธอกลับไปแล้วก็พนังนึกในใจว่าเราเดินก็ไม่ไหวท้องก็ปวดมากอากายก็ร้อนจัดเปิดแอร์สามเครื่องมันก็มันไม่เย็นเปิดพัดลมไปสามตัวก็ไม่เย็นก็สแสดงว่าร้อนในอาการร้อนในอย,อย่างนี้แสมมื่อโบราณน,นะ ก็รไฟธาตุแตกตายีนี่ไฟธาตุมันไม่แตกมันลุกเพื่อกลับมานั่งที่เตียงสองทุ่มครึ่งก็มาน,นึกในใจว่าถ้าห่วงครั้งห้าแบบนี้จเจ้าระดีกับเราเกิดขึ้นนม่มีความหมายเลิกห่วงกันดีกว่ามันอยากจะตายก็เถินตายเรื่องตายเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราก็เอนตัวลงนอนมันก็กปวดท้องใหม่ปวดเสยดมากก็เลยบอกว่า,วามึงอ,อยู่เนี่ยกูไปเล้วเว้ย ไม่หนีไปเฉยๆนะไม่หนีไม่ลามาเฉยๆก็เลยหนีไปหนีไปบ้านใหม่ก็ไปพบพระพุทธเจ้าที่ท่านหลายองค์พบเยอะท่านนั่งเป็นประธานองค์ผมเป็นประธานท่านถามว่าหนีเข้ามาเลยบอกไม่หนีครับผมมาบ้านผมเราบอกโอกาสยังไม่ถึงบอกไม่เป็นไรผมพักก่อนถ้าเจ้านั่นมันยังมีลมหายใจอยู่ผมจะกลับ แต่ถ้าเจ้านั่นไม่มีลมหายใจผมไม่กลับก็เลยไปนั่งคุยกับท่านท่านก็คุยด้วยพอคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าเมื่อสร้างมณฑกชันเสร็จถ้าปีหน้าบรรจุพระธาตมท,ท่เกตชั้นถ้าปีโน้ดคำว่าปีโน้ดหมายถึงสามเ็ดนะให้หล่อพระศี่านถามว่าทําไมาจึงต้องหล่อพระศี่าน ท่านบอกว่าทองที่เขาถวายมาเพื่อหล่อฉันนะ่ะมันยังไม่หมดก็บอกว่าเอามาหมดแล้วครับถ้าบอกยังไม่หมดมันยังมาไม่ถึงเพื่อเป็นความจริงเวลานี้ทองส่งไปทางไปรนณีเกือบกิโลอัเกือกกิโลนะก็ทองมาหลายกิโลนะหลายสิบกิโลมาไกลอย่างคนแก่นในเชียงใหม่เนี่ก็เป็นว่าท่านสั่งให้หล่อพระที่อานก็ถามว่าจะหล่อแบบไหน แค่ก็เรียกพระที่อ่านมาเวลาที่อ่านมากาญจึงพระที่อา่านในสีท่านสวยมากแสงสว่างมากมีหลายสีเคยเห็นไหมชีเยอะนะพระที่อา่านนี่นะสวยมากสว่างมากด้วยก็าถามว่าถ้าจะหล่อท่านสมเด็จสั่งให้หล่อท่านให้หล่อแบบไหนทําแบบไปดูที่ท่านก็ยืนขึ้นแต่ว่าเครื่องแบบทั้งหมดเป็นชุดสีขาวใสหมดก็บอกว่าตามธรรมดาท่านไม่จะยชุดสีใสก็ามีหลายสี ถ้าไม่ทาแบบนี้ถ้าบอกเป็นการตัดก,กิเลสเรื่องสีรื่งความพอใจของท่านนะเพราะว่ามือขวาถือจักรมือซ้ายถือกระขันแความจริงเคยเห็นทุกครั้งไม่เคยเห็นจักรไม่เห็นกระขันแต่วันนั้นท่านทาให้ดูยเยืนเหยียกแขนตรงธรรมดาไม่ใช่ตั้งท่ารบถามว่ามีจักรมีกระขันไว้ทาไมเพราะท่าคนกิเลสหนาต้องใช้จักรุองกิเลสบางก็ใช้กระขันรูปบ,งบงังเคาะบัง างานที่พระเจ้าเทศกันแรกแเทศกันอาจารย์เทศธรรมจักใช่ไหมค้าอาจารย์เนี่ต้องเทศมากไม่งั้นเขาหามีความรู้น้อยเขาเขาไม่เชื่อถ้าคนที่ไม่เคยศึกษามาเลยก็รเรียกว่ารู้น้อยน้อย,อยพอเทศน้อย,อยพอฟังได้อย่านท่านเทศก็บว่ากะลิบอกว่ากะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคนั้นที่เห็นธรรมะแล้วกะลิก็ได้พระอาหารหันต์เมื่าอพระอธิอานก็ต้ิ่มทำภาพไปดูแล้วก็ถามว่า พระเจ้าท่านก็ฝากว่าคนของฉันก็ดีคนของลูกชายของฉันก็ดีถ้าไปนิพานไม่ได้ขอฝากด้วยนะพระสิอาธท่านก็ย้อนมาบอกผมก็ฝากคนของผมด้วยครับไม่รู้ใครฝากใคร mm. คนของผมเวลานี้มีหลายแสนคนเฉพาะที่ประเทศไทยนะ mm. แล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็หลายคนเยอะม mm. ีครไม่มาก็มีนะ ก็ถามว่าถ้าจะเกิดทันศสนาท่านทำยังไงท่านบอกเอางี้ก็แล้วกันถ้าเขาต้องการเกิดให้ทันสมัยผมแล้วก็บรรลุสมัยนั้นให้ปฏิบัติตามนี้คื้นหนึ่งหน้าสาชินห้าบริสุทธิ์กาการที่สองรงกับบทคำบทสิบบริสุทธิ์ทั้งสองอย่างในทั้ทงวันปกติตะวันพระทุกวันนะสินห้ากับบทสิบก็บวกกันแล้วเป็นสิบเอ็ด กำหมดสิบทางกายมีสามหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่รักทรัพย์สามไม่พิดมิตในกรรมพอได้สินให้ข้อหนึ่งคือไม่ดื่มสุราจะมีไรเป็นสี่ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพสมบัติของใครโดยไม่ชอบทรแม้เมื่อเขายังไม่บอกให้เราไม่ต้องการข้อการที่สอง ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่อาฆาตมัดร้ายไข่ไม่เจ้าล้านตจงถายไข่ในขานที่สามทำมาทิฏฐิมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าปฏิบัติสิสินห้ากระบทสิไครบถ้วนถ้าทําได้อย่างนี้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตายถ้าตายก็ไม่ลงนรกเมื่เกิดเป็นสดา,น,า,านังพระฤาก็มีอำนาจวัสนาบารมีมากมีไม้มสกขามากคือมีฤทธิ์มาก ละเมื่อเกิดสมัยผมผมเทศมีแค่ข,อข้อยออๆอย่างเราเทศกับวัคกิลเบอรกีนี่นะวัคกิลบาคคลได้เห็นทมบุคคลนั้นชื่อเห็นสถาคตแค่นี้เขาจะรู้มรผลทันทีเป็นอกติตันอยู่ทีื่อถ้าหย่อนลงมาบางท่านตั้งใจรักษาสินห้าครบขบ้าวหมดสิครบแจอครบมั่งรั่วมั่งบางครั้งก็เผลอใช่ไหมส่วนใหญ่รักษาได้ดีด แล้ว่าบางท่านก็เผลอไปอย่างนี้เป็นวิปพติตนอยู่อธิบายเป็นแค่หัวข้อยังเข้าใจไม่พอต้องอธิบายนิดหน่อยจึงเข้าใจอย่างพยศพยศที่ฟังเทศจากผู้เจ้าจบแรกสันส้นๆเป็นพระโสดาบันพอพ่อไปผู้เจ้าเทศซ้ํากันในอีกครั้งหนึ่งเป็นพระอาราหาันถ้าท่าลาบางคนไม่สามารถจะรักษาวันปกติได้ดีก็ตั้งใจรักษาวันพระ วันปกติบกพร่องบ้างไม่เป็นไรแต่วันพระต้องเต็มถ้าจะเข้าันพระนะวันพระต้องเต็มทุกอย่างทั้งนี้เพราะอะไราะบางคนมีความจําเป็นต้องทําบาปเพราะอะไรไหมอย่างพวกค้าขายนะมีความจําเป็นมากต้องโกหกบางคนก็มีอาชีพเป็นปานาดตบาทเขาจําเป็นต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้ถือว่าอาชีพมีความจําเป็นแต่ไม่ทําแบบนั้น มันก็ไม่มีจะก,กินแล้วว่าข้อไหนรักษาได้ให้ทรงไว้ข้อไหนรักษาไม่ได้มันจมเป็นน้อยที่ก็ทําไปแต่ว่าวันพระต้องเต็มเฉพาะวันพระนะต้องมีสินห้าด้วยกะหมดสิบด้วยครบถ้วนยาบกฟังไม่ได้อย่างนี้เป็นเนยะท่านบอกว่าถ้าเกิดในาศาสนาผมพวกนี้เทศค,ครั้งหนึ่งสองครั้งยังไม่รู้เรื่อง ถ้าเทศสามหือขั้นเก็บเล็กเก็บน้อยก็ไปพระอาหารหันได้คืวลรงความว่าทุกคนถ้าไม่มั่นใจว่าจะไปนิพพานได้ในชาตินี้เพื่ตั้งใจไว้จุดหนึ่งว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้เราต้องการหากว่าเราไม่ไม,ไม่ไม่สามารถนิพพานได้เราจะไปสัตยทยทันสถา,สถาปติอานนก็เลยถามท่านตอไปอีกนิดหนึ่งท่าน,นบอกว่าเขาดีกา,าจารย์ทั้งหลาย เี้แว่าในสมัยของท่านมีต้นกระปรปพฤกคนจะอยากได้เงินอยากได้ทองก็ไปสอยที่นั่นมีเชือกดึงให้หล่นออกมามจริงไหมท่านบอกไม่จริงถามว่าถ้าจะรวยได้ยังไงจะสวยได้ยังไงท่านบอกคนที่มีสีนะเป็นเหตุให้เกิดความสวยมีสินห้ากรรมติทธิ์ที่สวยทุกคนถ้าต,ตาได้สองขทมยไม่มีเพราะทุกคนรักษาสินรักษาสินข้อดีสองได้ ระการที่สามคนไม่ดื้อด้านเขาจะสาสิ่งข้อที่สามได้พการที่สี่พูดจริงทําจริงทุกอย่างวาจาเพราะเขาสาสิ่งข้อที่ห้าได้แล้วก็คนทุกคนจะไม่ปวดทิสะจะไม่เป็นโรคจิตวสายจะไม่เป็นโรคบาปเพราะว้นจากสท,ทันดึงสุราจะมีอะไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะทันศาสนาผมต้องมีทานบาบรมีนำหน้าอย่างถวายสังฆทานเป็นต้น คนที่สไหวสันนทนแม้แต่ครั้งเดียวก็เป็นมหาเศรษฐีอย่ายพวกเราโอ้โหก็เป็นนว่าบรรดาญาโยมพริษัทหากว่าทุกท่านหรือหลายท่านที่คิดว่าจะปฏิพาน์ชาติดีไม่ได้แต่ตั้งใจไว้ก่อนมันไม่แน่นักเพราะการปฏิพาน์ไม่เจอของยากเกินไปไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนัก ้แน่นอนไม่ได้ว่าทุกคนฟังอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงการเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปวยความบาดนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความพัฒชาจากของรักของชั่งใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ควาจนชินแต่ฟังมาอยู่เสมอว่าการเกิดเป็นเดียวดาหรือพรหมหรือนางฟ้าก็ตามมีความสุขไม่แน่นอนเมื่อหมดบนว่าสนาบารมีต้องกลับมาเกิดใหม่ เราต้องการนิพพานยิฐถ่าต้องการนิพพานวันนิดคิดว่าเราจะปฏิพันธ์จีก็เริ่มสร้างความดีมี้บุญเราก็ทําทานเราก็ให้สิ่งก็รักษาภาวนาก็จเจริญขณะที่จะตายบุญรวมตัวกันตอนนั้นไม่แน่นอนนักให้เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นพระอรหรันต์เห็นโน่เจ้าเ,เบื่อเบื่อหน่อยความเกิดขึ้นมาในเวลานั้น ว่าการป่วยของเรามีแต่ความทุกเวทนาอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกถ้าจิตคิดเพียงเท่านี้ทุกคนจะไปนิพพานทันทีแต่ว่าบังเอิญมันไม่คิดก็หวังตั้งใจว่าเราจะไปทำสาตาพสิทีอ่านใช่ไหมที่ตอนนั้นน่ะช้อนกันหนักตองใช้ใช้ผ้าใบไม่ใช่ตาข่ายแล้วนะก็รวมความว่าหลังจากนี้ไปก็ขบันดาาตกโยมพุทธบริษัทหลาย,าจจาว,าายวางไว้สองจุดกันพลาด ว่าชาตินี้เราจะไปนิพพานถ้าเราไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้เราจะไปทันทันศาสนาพระสิ่านื่อเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก่อนแต่นี่ท่าน,นท่านชี้แจงมาเองนะฟัางมาเองไอ้ที่ว่ารวยรวยนะร,รวยแน่พระธานบารมีแล้วคนสมัยนั้นสวยสวยแน่พระศินโนบารมีคนสมัยนั้นไม่มีไม่มีโทษทางทรัพย์สิน ไม่มีภัยตามทรัพย์สินพระรักษาสิ่งข้อที่สองได้คนสมัยนั้นไม่ดื้อด้านอ่อนโยนไม่ทะเลาะบบกแวงกันพระรักษาสินงข้อที่สามได้คนสมัยนั้นพูดเพราะพระรักษาสิ่งข้อที่สี่ได้คนสมัยนั้นไม่ปวดทิสสะไม่โรคทิงสายไม่บ้าเพราะไม่กินเหล้าเมายาไอที่กินแล้วก็แล้วไปจะตามนึกถึงมันนะตั้งใจจะตามนี้นะาติยโยมนะช่างเหนื่อยเราทีขอได้หาพระด,ดีกว่า ถ้แกสมาทานสินนอทานกรรมฐานนะ